สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Asia Morning รายการสารคดีท่องเที่ยววาไรตี้ที่ให้ทั้งความรู้ความสนุกสนานและความบันเทิงสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย 2559 ที่สวนลุมพินี กรุงเทพมหานคร สัมผัสกับแหล่งท่องเที่ยว และหมู่บ้านวิถีไทยจำลองจาก 5 ภูมิภาค พร้อมการจำหน่ายสินค้า อาหารและขนมพื้นเมืองอร่อยๆ โดยมีคอนเสิร์ตจากศิลปินและซุปตาร์ชื่อดังมาสร้างความครึกครื้นตลอดงาน ส่วนภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ หวนกลับมาอีกครั้งกับงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย ซึ่งปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-17 มกราคม 2559 โดยยกเอาหมู่บ้านท่องเที่ยว 5 ภูมิภาค และเมืองที่ต้องห้ามพลาดมาไว้ที่นี่ สวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร ภายในงานมีการแสดงศิลปะการฟ้อนรำประจำหมู่บ้านต่างๆ พร้อมสินค้าโอท็อปและอาหารดัง เมนูเด่นของแต่ละภูมิภาค มาจำหน่ายในราคาถูก โดยคุณอาร์ตถมยา นักร้องและพิธีกรชื่อดัง จะพาไปชมชิมช็อปในแต่ละภูมิภาคกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาร์ตถมยานะครับ และวันนี้เราอยู่ที่เทศกาลเที่ยวเมืองไทย 2559 ปีนี้นะครับจัดเป็นปีที่ 2 แล้วที่สวนลุมพินีกรุงเทพนี่เองนะครับ วันนี้ข้างในก็มีการเตรียมงานกันอย่างมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเขามีอะไรบ้างสำหรับงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปีนี้ครับเอาละครับจุดแรกเราเดินเข้ามานะครับจะเจอบูธที่ขายเสื้อยืดแล้วก็เสื้อโปโลของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ จะเห็นว่าที่ผมซื้ออยู่นี่ไม่แพงเลยครับ180 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีให้เลือกหลายสี หลายไซส์นะครับ มาซื้อกันได้เลยนะตรงนี้ น้องยินดีนะครับ ซื้อนะครับ แล้วก็มีเสื้อโปโลด้วยเห็นว่ามีเสื้อโปโล
ตัวละ130เป็นสินค้าสนับสนุนของคนพิการนะคะ
ใช่ครับ นอกจากซื้อแล้วก็ยังได้ทำบุญด้วยนะครับ ตัวละ300เองนะครับ มีหลายสีนะครับ มาซื้อกันได้ครับ โซนแรกที่เรามาอยู่นะครับคือโซนของภาคอีสานนี่เองนะครับ เดินเข้ามาก็จะเห็นนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนมเลยนะครับ เราจำลองมาให้ดูที่นี่เลยนะครับ นี่คือพระธาตุพนมนั่นเองนะครับ ก็ใครแวะเข้ามาก็สามารถมา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราได้นะครับ ที่โซนภาคอีสานครับ
เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่โซนภาคอีสานนะครับ อันนี้ก็คือหุ่นของผีตาโขนนะครับ จากอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ จะเห็นว่าทุกปีเนี่ยเขาจัดงานกันเดือนมิถุนายนนะครับ เป็นงานที่มีสีสันมากๆเลยดูสีนะครับ นี่สีสันมากๆเลยใครชอบถ่ายรูปน่าจะไม่พลาดสำหรับงานนี้นะครับ ก็ทุกปีอย่าลืมว่าเดือนมิถุนาอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยจะมีงานผีตาโขนครับ
เริ่มเดินทางออกไป มหัศจรรย์เมืองไทย สิ่งเหล่านั้นรออยู่
เอานะ
เธอจะไปกับฉันไหม และเธอจะพบอะไร พบอะไรมากมาย
ครับเข้ามาในโซนภาคอีสานนอกจากจะมีร้านขายเสื้อผ้าหลากหลายแล้วนะครับ ในโซนอาหารก็มีอาหารให้เลือกหลากหลายไม่แพ้กันนะครับหนึ่งในสิ่งที่เราอยากจะแนะนำก็คือที่นี่ครับจากจังหวัดมุกดาหารนะครับ เรามีหมูหันแก่งกระเบานะครับ ให้ลองนี่ดูน่ากินมากๆเลย แล้วก็ไก่หันนะครับ มีน้ำจิ้มแซ่บๆด้วยนะครับ อยู่ในโซนภาคอีสานนะครับ อีกที่หนึ่งใกล้ๆกันเลยนี่จากโคราชของเรานี่นะครับมีโคราชนะครับ ที่นี่ก็เป็นต้นตำรับเลยมาให้ลองกัน ไม่แพงด้วยนะครับ
พูดเยอะเดี๋ยวผิดเดี๋ยวพูด
ค่ะสำหรับหมู่บ้านอีสานของเรานะคะ ปีนี้เราใช้ธีมคุ้มข้าวหอมอีสาน เรานำผลิตภัณฑ์และสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับข้าวมานำเสนอนะคะ เมื่อทุกคนนึกถึงอีสานเราจะนึกถึงเรื่องของข้าวนะคะ โดยเฉพาะข้าวหอมมะลินะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อทุกท่านที่มาเยี่ยมชมหมู่บ้านอีสานแล้วเนี่ยจุดแรกเลยที่เราจะเห็นทางเข้านะคะ ก็คือมาลัยข้าวตอก ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของพิธีกรรมเกี่ยวกับบูชาพระแม่โพธิ์ศพนะคะ แล้วก็กิจกรรมทั้งหลายในเรื่องของการสาธิตเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับอาชีพชาวนา ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าทำบายศรีใบตองนะคะ กระติบข้าวหรืออื่นๆอีกมากมายค่ะ แน่นอนค่ะลานแซบเวอร์ของเรานะคะ อาหารก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกี่ยวกับข้าวนะคะ เรามีข้าวจี่นะคะส้มตำข้าวเหนียว อาหารหลากหลายแม้กระทั่งขนมจีนประโดกนะคะ ซึ่งหาทานยากมากในกรุงเทพนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าเราจะมีกิจกรรมที่เราต้องการที่ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนทุกท่านไปเยี่ยมชมคืองานบุญคูณลานปราสาทข้าวที่เมืองกาฬสินธุ์ปีนี้เรานำปราสาทข้าวจำลองนะคะ ของจริงใหญ่กว่านี้นะคะ มาจำลองอยู่ที่งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย
ตอนนี้ที่ติดกับโซนภาคอีสานเลยก็คือโซนภาคใต้นะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาก็จะเห็นศาลเจ้าใหญ่ๆโอ้โหจำลองมาเหมือนจริงมากเลยที่นี่คือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับ จากจังหวัดปัตตานีนะครับจำลองมาให้เห็นที่นี่เลยครับ
เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทรายมหัศจรรย์เมืองไทย
เข้ามาที่โซนภาคใต้นะครับ เวลากระหายน้ำนี่อย่างแรกที่เรานึกถึงก็คือชาชักนะครับ ที่นี่เรามีชาชัก ต้นตำรับเลยนะครับ จากจังหวัดนราธิวาสนะครับ คือโรตีชาชักรัสซายังนะครับ ก็แวะมาได้นะครับ แก้วหนึ่งไม่แพงครับ 25 บาทเท่านั้นเอง ขอแก้วหนึ่งครับ
จะไปกับฉัน
ชักเล็กสามแก้ว
มีฟองนุ่มๆด้วยนะ เนี่ยครับ
ชาชักเล็กสามแก้ว
เธอเชื่อบ้างไหม ว่าจุดหมายในการเดินทางนั้นมีความหมายมากเท่าไร และ
โอเคครับครับคุณครับ ได้แล้ว เยี่ยมครับ
ออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทราย Miracle Thailand pack up your dreams. You just have to believe and start your journey. There are such places you will be mesmerized. Miracle.
อีกร้านหนึ่งนะครับที่ขอบอกว่าพิเศษมากๆเลยมาจากจังหวัดสตูลนะครับ ก็ที่นี่มีเขาเรียกว่า
โรตียักษ์ค่ะ ขอบเหนียวกลางกรอบหวานมันในตัวจ้ะ
โรตียักษ์นะครับ ขายไม่แพงด้วย
25 บาทเองค่ะ
25 บาทเท่านั้นเองผมขอเอาอันหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวกินเลยนะก็คือ
ฮะ
เอาปากกัดไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาขึ้นไป
นี่นะครับโรตียักษ์ โอ้ยดูหวานมา
เจ้าหน้าที่เอาตังค์มาหย่อน100
กินอย่างนี้เลยนะ
ค่ะทานอย่างนี้เลยค่ะ อร่อยไหมคะ
ครับ
สำหรับงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยนะครับในพื้นที่ของหมู่บ้านภาคใต้นะครับเราก็เลือกสรรของดีของเด่นของ 14 จังหวัดภาคใต้มานำเสนอนะครับเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของแลนด์มาร์คนะครับ จุดที่เป็นเอกลักษณ์เรานำเอาพระบรมธาตุเจดีย์นะครับถึง2องค์นะครับคือพระบรมธาตุเจดีย์ที่ชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับและพระบรมธาตุเจดีย์ที่นครศรีธรรมราชมานำเสนอนะครับสำหรับจังหวัดสามชายแดนภาคใต้นะครับเรานำเอา ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับของจังหวัดปัตตานีนะครับมาเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งนะครับ การแสดงบนเวทีนะครับแน่นอนนะครับปีที่แล้วนะครับในเรื่องของความสวยงามของนาฏศิลป์แดนใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำนานโนราก็ดีนะครับปีนี้เราก็ยังคงนำมาเสนอนะครับหนังตะลุงนะครับ ปีนี้เรายังนำสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ ชาวใต้มานำเสนออีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของขบวนแห่นางดานนะครับในช่วงสงกรานต์ซึ่งเขามีพิธี แห่นางดานนะครับมีพิธีโลชิงช้า มีลำเสน่งซึ่งหาดูได้ยากนะครับมานำเสนอนะครับในเรื่องของอาหารการกินนะครับ ในหมู่บ้านภาคใต้เนี่ยนะครับท่านจะได้พบกับอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ขนมจีนเส้นสดนะครับน้ำพริกกุ้งเสียบนะครับที่มีชื่อเสียงของภาคใต้โดยส่วนรวมนะครับหมูย่างจากเมืองตรังขนมเค้กจากเมืองตรังนะครับโรตีชาชักจาก ทางด้าน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และ ทางด้านระนองก็มีนะครับชาชัก เขาก็ขึ้นชื่อนะครับ ในเรื่องของกาแฟ ก็ขึ้นชื่อที่ชุมพรที่ระนองนะครับในเรื่องของทางอาหารทะเลแปรรูปก็ทุกจังหวัดนะครับอันนี้มีหมดนะครับ
ครับยังกินไม่อิ่มเลยนะครับ แต่พอเดินมาที่รอบๆสระในสวนลุมนะครับ เป็นโซนของ 15 ตลาดบก 16 ตลาดน้ำเขาบอกว่ามีร้านอาหารอร่อยจากทั่วเมืองไทยนะครับ มาให้ชิมกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าครับ วันนี้คงไม่หยุดกันง่ายๆสำหรับเรื่องของกินนะครับ
เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ
ตอนนี้เราอยู่ในโซนภาคกลางนะครับ และที่เมืองไทยของเราเนี่ยอาชีพหลักของคนในภาคกลางก็คือการทำนานะครับ ที่นี่ก็เลยมีการจำลองนี่ข้างหลังผมก็คือเป็นกองฟางนะครับ ที่จะเห็นได้แถบหลาย ๆ จังหวัดในภาคกลางนะครับ รวมถึงข้างหลังเป็นบ้านทรงไทยนะครับ ก็จำลองมาให้ดูในโซนภาคกลางนี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญมีศิลปะ หัตถกรรมแบบหนึ่งซึ่งชาวภาคกลางทำกันหลาย ๆ จังหวัดเลยคือนี่ครับ นี่ก็เรียกว่าปลาตะเพียนสารนะครับ ซึ่งที่นี่นอกจากมีโชว์และยังมีจำหน่ายด้วยนะครับ ใครอยากซื้อของที่ระลึกจากภาคกลางเนี่ยพลาดไม่ได้นะครับ
ใจ สิ่งเหล่านั้นรออยู่เธอจะไปกับฉันไหม และเธอจะพบอะไร พบอะไรมากมาย เธอเชื่อบ้างไหม ว่าจุดหมายในการเดินทางนั้นมีความหมายมากเท่าไร และยังมีความสุขใจ จากรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในระหว่างทางที่เราเจอ หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทราย Miracle Thailand Pack up your dreams. You just have to believe and start your journey. There are such places you will be mesmerized.
ครับสำหรับป
หน้านี้ก็ดี
ี
ท่านจะขึ้นมาร่วม
2559 ปีท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร
กับ นะครับ เรือนไทยภาคกลางเพื่อ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นส่งเสริมการท่องเที่ยวในธีมของ
จำลองการผูกข้อมือ
ความเป็นวิถีไทยในส่วนของภาคกลางนะครับ
นะครับให้ศีลให้พรให้กับ
เราดูแลเรื่องเกี่ยวกับ
คู่บ่าวสาวก็เรียนเชิญท่านขึ้นมาบนบ้าน
ธีมของภาคกลางโฟกัสลงมานะครับ
นะครับเรือนไทยภาคกลางเลยนะครับเพื่อจะได้
เป็น สุขกลางใจ
บันทึกภาพถ่ายภาพเอาไว้ได้ด้วย
ใกล้แค่เอื้อมนะครับเนื่องจากว่าภาคกลางนั้นอยู่ไม่ไกลกัน
นะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
มีแค่ 19 จังหวัดภาคกลาง
ที่ท่านนั่งพักผ่อนอยู่ที่นั่นก็ดี
เดินทางเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องรอวันหยุด
นะครับเรียนเชิญนะครับขึ้นสู่ยังบ้านเรือนไทยภาคกลางเพื่อทำพิธี
เป็นเสมือนคล้ายๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นคิด อยากจะมาเที่ยวภาคกลางเมื่อไหร่นะครับ
ผูกข้อมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้
สามารถเที่ยวได้ทั้งปี ในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยถือว่าเป็นงานใหญ่
ได้เข้าพิธีมงคลสมรสนะครับ
ที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัด
เรียนเชิญนะครับ ท่านมาผูกมาให้ศีลให้พรจำลองภาพกันจริงๆเลยนะครับเรียนเชิญนะครับ
นะครับ ในเดือนมกราคมเป็นการ showcase ที่จะนำเรื่องราวต่างๆ ทั้งประเทศไทยมาไว้ที่
บนบ้านเรือนไทยภาคกลางก็กำลัง
สวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร
จำลองเหตุการณ์
ในส่วนภาคกลางนั้น
นะครับที่
เราก็หยิบยกเรื่องราวเกี่ยวกับ
เข้าสู่พิธีมงคลสมรสนะครับนี่เป็นการ
สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม 19 จังหวัด
จำลองเกือบจะจบแล้วนะครับเกือบจะจบแล้ว
เป็นของดีของเด่นของดังมาไว้ที่ภาคกลางนะครับ
หลังจากการผูกข้อต่อแขนผูกข้อมือ
ในส่วนของภาคกลางที่จะส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวตลอดปี
นะครับรับไหว้เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้ว
2559นั้นเราได้หยิบของดีๆของเด่นๆของดังๆมาให้นักท่องเที่ยวได้ชิม
นะครับก็จะเป็นการฝากเขยฝากสะใภ้ แล้วก็จะเป็นการเรียงหมอนนะครับนำคู่บ่าวสาวได้เข้าสู่ห้องหอ
ได้ ลอง ทดสอบกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ความเป็น
กันจริงๆนะครับวันนี้
เอกลักษณ์นะครับ โดยเฉพาะเรือนไทยภาคกลางบ้านแบบภาคกลาง
วิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดสุพรรณบุรี ได้ร่วมกับท่องเที่ยวนะครับจำลองภาพ
วิถีชีวิตนะครับ ตั้งแต่การ เกิด นะครับ
การมงคลสมรสหรือการแต่งงาน
กินอยู่ จนถึง แก่เจ็บตายก็ว่าได้นะครับ
นะครับ ที่ประเพณีโบ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินสินค้าของที่ระลึกต่างๆรวมจนถึงแหล่งท่องเที่ยวนะครับเราได้หยิบยกมาให้กับ
ราณ นะครับบรรพบุรุษปู่ย่าตายายได้ ประพฤติปฏิบัติสืบทอดกันมา
นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินทางมาลองทดสอบ
ก็เรียนเชิญนะครับ ท่านจะขึ้นมาถ่ายภาพด้านบน
ลองชิมลองช็อปนะครับ
เรียนเชิญ
ใกล้ๆกับโซนภาคกลางนี่นะครับ ผมเดินมาก็จะสะดุดป้ายนี้ครับที่เขียนว่า 12 เมืองต้องห้ามพลาด plus นะครับ ปีที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับ 12 เมืองห้ามพลาดไปแล้วนะครับ ปีนี้มีเมืองที่ติดกันนะครับอีก 12 เมืองนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำความรู้จักกับอีก 12 เมืองที่เพิ่มมานะครับ ว่ามีจังหวัดอะไรกันบ้างครับ
เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็ เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย หากเธอมอง
ตอนนี้นะครับออกจากโซนที่เป็น 12 เมืองต้องห้ามพลาด plus แล้ว เราเดินมานิดเดียวจะถึงโซนของภาคเหนือนะครับ จริงๆวันนี้ที่ผมแต่งตัวมานอกจากเสื้อยืดท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครแล้วท่อนล่างนี้เป็นกางเกงผมซื้อมาจากเชียงใหม่เนาะนะครับ เดี๋ยวเขากำลังมีการแสดงกันอยู่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
ทางออกไป
ไป
มหัศจรรย์เมืองไทย สิ่งเหล่านั้นรออยู่ เธอจะไปกับฉันไหม และเธอจะพบอะไรพบ
ค่ะในหมู่บ้านภาคเหนือนะคะ เราได้นำเสนอในธีมของเหนือฝันล้านแรงบันดาลใจค่ะ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากราชชายาเจ้าดารารัศมีนะคะ ซึ่งเราได้จำลองพระตำหนักของพระตำหนักดาราภิรมย์ของพระราชยาเจ้าดารารัศมี จากจังหวัดเชียงใหม่มานะคะ ซึ่งจะเห็นอยู่ในเบื้องหลังนี้นะคะ และในขณะเดียวกันคือในตรงนี้ค่ะเราก็จะเน้นในธีมของเรื่องของผ้าเมืองเหนือของไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครนะคะ ในบรรยากาศในของภายในงานที่ด้านหลังก็จะมี Hall of Fame นะคะ ซึ่งก็จะได้นำเสนอของผ้านางพญาผ้าซิ่นค่ะ ซึ่งจะเป็นผ้าโบราณนะคะ ซึ่งจะหาชมได้ยากค่ะนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะได้มีในเรื่องของการสาธิตนะคะ ในผ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผ้าอาข่าหรือว่าผ้าปักม้งนะคะ หรือว่าในเรื่องของผ้าเขียนเทียนของชาวจังหวัดน่านนะคะ นักท่องเที่ยวอะค่ะสามารถที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะ มาชมการสาธิตแล้วก็มาร่วมทำแล้วก็สามารถที่จะนำกลับบ้านไปได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของ กาด ของกาดอาหารเนี่ยนะคะโซนกาด ก็เราก็นำได้เราเนี่ยได้นำ ในเรื่องของดีของเด่นเนี่ยนะคะ ในแต่ละกาดมาเนี่ยค่ะรวมถึง50ร้านค้าเลยทีเดียวค่ะนะคะ อย่างเช่นมีข้าวเปิ๊บนะคะของจังหวัดสุโขทัยค่ะ ในโซนในอีกกิจกรรมนะคะในของการแสดงค่ะรำวงย้อนยุคของชาวพิษณุโลกนะคะ ถนนคนเดินพิษณุโลกค่ะ ก็ รอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ทุกวันนะคะ ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ
ติดกับโซนภาคเหนือนี่เองนะครับ ผมเดินมาเจอตึกนี้ครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับ ตึกนี้ก็คือตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนั่นเอง ตั้งอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แสดงว่าเราเดินทางมาถึงโซนภาคตะวันออกกันแล้วครับ ใครเดินผ่านมาก็อย่าลืมมา ถ่ายภาพ ตึกพระยาอภัยภูเบศรกันนะครับ
เธอ
เดินมาถึงตรงจุดนี้นะครับ เราได้เห็น รูปปั้นจำลองของพระอภัยมณีนะครับ แล้วก็ภาพของนางผีเสื้อสมุทรเราก็จะนึกถึงเกาะแก้วพิสดารในบทประพันธ์ของกวีเอกของโลกนะครับ สุนทรภู่นั่นก็หมายถึงจังหวัดระยองที่ประเทศไทยเองนะครับ
ใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทราย มหัศจรรย์เมืองไทย จะไกลหรือใกล้ แค่เพียงได้เริ่มเดินทางออกไป มหัศจรรย์เมืองไทย สิ่งเหล่านั้นรอ
เอาละครับตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าขบวนพาเหรดนะครับ ซึ่งมีการแสดงทางวัฒนธรรมจากหลากหลายภาคในเมืองไทยของเรานะครับ ก็ถ้าใครแวะมาก็อาจจะได้ชมกันนะช่วงบ่ายๆเย็นๆอย่างนี้นะครับ
ครับสำหรับงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยในคราวนี้ในส่วนของภาคตะวันออกนั้นนะครับเราก็นำเสนอบรรยากาศนะครับการท่องเที่ยวแบบสบายๆโดยใช้เรือยอชต์นะครับเพราะว่า อ่าวไทยของเรานะครับมีเกาะแก่งที่สวยงามสุดแดนบูรพาของประเทศไทยฉะนั้นในบรรยากาศคราวนี้นะครับเราก็นำเสนอเรื่องของ บรรยากาศสบายๆในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ส่วนในอีกส่วนหนึ่งนะครับเราเสนอในเรื่องของการท่องเที่ยวในลักษณะของชุมชนนะครับก็จะนำชุมชนที่รับรางวัล Tourism Award นะครับชุมชนดีๆในจากจังหวัดตราดนะครับจากพนัสนิคม ชลบุรีนะครับจากจังหวัดระยองจากจังหวัดสระแก้วต่างๆเข้ามาเพื่อที่จะนำเสนอนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวไปสู่ชุมชน
เวลาของรายการเราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถไปรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่า Asia Morning Tube หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือทาง Facebook Fanpage ค่ะ ชื่อรายการ Asia Morning และอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับในสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ